กลับมาพบกับผม Toze Channel ต่อช่วงที่สองของรายการนะครับ สองพันยี่สิบสอง mania นะครับ ก็ กลุ่มรอบในในช่วงนี้จะวิเคราะห์กลุ่ม C กับกลุ่ม D นะครับ ก็ เขาเรียกว่าอะไร เอากลุ่มที่เตะก่อนแล้วกัน อย่าพูดก็เยอะ เดี๋ยวคนฟังจะรำคาญก่อน อ่า กลุ่ม D เนี่ยเตะก่อนสี่ทุ่ม แล้วก็กลุ่ม C เตะในเวลาตีสอง เอากลุ่มที่เตะก่อนนะ วิเคราะห์ก่อนนะ กลุ่ม D นะครับ ก็ อ่าตอนนี้สถานการณ์ของกลุ่ม D อ่ะ ฝรั่งเศสมีหกคะแนน ออสเตรเลียพลิกกลับขึ้นมาเป็นที่สองเฉยนะครับ มีสามคะแนน แล้วก็เดนมาร์กกับตูนิเซียมีทีมละหนึ่งคะแนน โดยประตูได้เสียเดนมาร์กดีกว่าตูนิเซีย อ่า นิดนึง คือเท่ากัน ลบหนึ่งเท่ากัน แต่ว่าเดนมาร์กยิงได้หนึ่งลูก ได้หนึ่งเสียสอง ตูนิเซียได้ศูนย์เสียหนึ่ง คือยิงไม่ได้สักลูก เขานับที่ประตูได้เสียเท่ากัน แล้วใครยิงได้เยอะกว่าก็เดนมาร์กเยอะกว่าเป็นที่สามไป นะครับ และอันสุดท้ายออสเตรเลียเจอกับเดนมาร์ก นะครับ แล้วก็ตูนิเซียเจอกับฝรั่งเศส ถือว่า เป็นสไตล์ฝรั่งเศสเหมือนกันมั้ง เพราะว่าตูนิเซียก็มีภาษาฝรั่งเศสอะไรด้วยนะครับ อืม ประมาณนี้ หรือเป็นเมืองขึ้นมาก่อนหรือเปล่าที่ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่ค่อยรู้ประวัติศาสตร์ด้านนี้ ใครรู้ช่วยบอกผมที อ่า ออสเตรเลียกับเดนมาร์กเหรอ ไม่ง่ายนะครับ เดนมาร์กเนี่ย เพราะว่าฟอร์มตัวเองก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ออสเตรเลียเกมล่าสุดเจอตูนิเซียทำให้ดีเกินคาด เล่นหลังเหนียวมากๆ เกมรับค่อนข้างดี เกมรุกมีทีเด็ดฉาบฉวย แค่หนึ่งประตูก็ช่วยให้พวกเขาเอาชนะคู่ต่อสู้ได้นะครับ บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาถึงแม้ว่าจะแพ้ฝรั่งเศสไปถึงหนึ่งประตูต่อสี่มาก่อนหน้านี้ก็ตามนะครับ แต่ต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างจะระดับชั้นค่อนข้างจะห่างพอสมควรแพ้หนึ่งประตูต่อสี่ก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหน แต่ชนะตูนิเซียได้นี่ถือว่าโอเคทำให้นัดท้ายยังมีลุ้นอยู่ครับเจอกับเดนมาร์กที่ เขาเรียกว่าหลังพิงฝามากๆเกมนี้นะครับต้องชนะอย่างเดียว ซึ่งพูดง่ายๆอาจจะมีเซอร์ไพรส์ออสเตรเลียอาจจะเข้ารอบก็ได้ใครจะไปรู้ หรือเดนมาร์กอาจจะมีพลังแฝงฮึดขึ้นมาอยู่ดีเล่นดี แล้วเอาชนะออสเตรเลียได้ แล้วก็พลิกสถานการณ์จากที่เป็นรองกลับมาเข้ารอบก็ได้ นะครับ เพราะฝรั่งเศสยังไงเข้ารอบแน่นอนอยู่แล้ว แต่ยังไม่การันตีว่าเป็นที่หนึ่งหรือเปล่าเท่านั้นเอง แต่โอกาสสูงมากครับที่เป็นที่หนึ่ง เพราะว่า ผลที่เสียฝรั่งเศสบวกอยู่สี่ ออสเตรเลียลบสอง เดนมาร์กลบหนึ่งตูนิเซียลบหนึ่งลบหนึ่งหมดลบหมดเลยอ่ะติดลบหมดเลยนอกนั้นมีฝรั่งเศสบวกอยู่ทีมเดียวนะครับ ก็ น่าจะไม่มีไม่น่าจะมีปัญหาฝรั่งเศสยังไงก็น่าจะได้ที่หนึ่ง ถ้าไม่เล่นผิดฟอร์มกันไปเองอยู่ดีโดนตูนิเซียถล่มโอ้โหแล้วพลิกสถานการณ์กลับมาเป็น ที่สองอะไรอย่างเงี้ยคงไม่น่าจะแย่ขนาดนั้น นะครับ เราออสเตรเลียเดนมาร์กตัดแต้มมันเองด้วยคือพูดง่ายๆว่าจะมีเพียงหนึ่งเดียวที่เข้าซึ่งผมไม่ฟันธงว่าเป็นใครแล้วกันนะให้ไปลุ้นกันเอาเอง โอ้โห แต่ตูนิเซียน่าจะยาก มีออสเตรเลียกับเดนมาร์กนะที่มีสิทธิ์ทั้งคู่ และน่าจะเป็นที่สองฝรั่งเศสน่าจะยืนพื้นเป็นที่หนึ่ง นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเป็นไปตามนี้จริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวมารอดูกลุ่ม D กลุ่ม D เอาไม่ใช่กลุ่ม D กลุ่มกลุ่ม C กลุ่ม C สักครู่นะครับ อ๋อกินแล้วครับกินแล้ว กินแล้วครับ กลุ่ม D ไม่เขาเรียกกลุ่ม C ก่อนไม่จริงๆพูดกลุ่ม D ก่อนแล้วแล้วจะได้เป็นกลุ่ม C บ้างกลุ่มของอาร์เจนตินา นะครับ โปแลนด์เจออาร์เจนตินาแล้วก็ซาอุดิอาระเบียเจอเม็กซิโกเกมสุดท้ายสีเขียวเจอกันครับ แล้วก็เลวานกับเมสซี่อดีตนักเตะที่เคยอยู่บาร์ซ่ากับนักเตะที่เคยอยู่นักเตะที่อยู่บาร์ซ่าตอนนี้ <laughs> แหมศิษย์ของบาร์ซ่าทั้งคู่เลยเลวานกับเมสซี่ นะครับโอ้โห แล้วดูตารางคะแนนสักนิดนึงครับตอนนี้ โปแลนด์สี่นะครับ อาร์เจนตินาสาม ซาอุสามแล้วก็เม็กซิโกหนึ่งคะแนนนะครับก็ อาร์เจนตินาประตูได้เสียดีกว่าซาอุอยู่สองลูกนะครับอาร์เจนบวกหนึ่งซาอุลบหนึ่งนะครับบวกดีกว่าสองลูกไง ตามคณิตศาสตร์คือดีกว่าสองลูก เกมสุดท้ายโปแลนด์เจออาร์เจนไม่ยากครับโปแลนด์ไม่แพ้ก็เข้ารอบ ใครชนะเข้ารอบแน่ๆโปแลนด์หรืออาร์เจนใครชนะเข้ารอบแน่ๆส่วนซาอุกับเม็กซิโก อ่า ก็ห้าสิบห้าสิบนะ ไม่ใช่ว่าเม็กซิโกจะชนะกันง่ายๆนะเพราะว่าซาอุนี่เป็นทีมที่ค่อนข้างจะเล่นเป็นระบบอยู่เหมือนกันนะครับไม่ใช่แบบปวกเปียกเหมือนสมัยก่อนที่อยู่ดีให้เยอรมันถล่มถึง แปดศูนย์ ง่ายๆนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่า เม็กซิโกไม่หมูแน่นอนแต่ยังดีหน่อยที่เม็กซิโกโกเหนียวอยู่นะครับกิเอโมโอชัวเกมที่เจอ อาร์เจนตินาต้องยอมรับว่าหมดสิทธิ์ทั้งสองลูกเลยนะครับลูกแรกก็เจอเลโอเนลเมสซี่ยิงไกล แล้วลูกที่สองเจอเอนโซเฟร์นันเดสยิงอย่างนั้นโอ้โหแล้วใครจะไปเซฟได้ถือว่าทำดีที่สุดแล้วนะครับแต่ว่า โดนไปสองลูกถือว่าน้อยแล้ว เพราะว่าถ้าอาร์เจนตินาคมๆหน่อยหรือหลังลวกกว่านี้นะหน่อยอาจจะโดนสามโดนสี่ นะครับก็ถือว่า กลุ่มนี้ยังลุ้นกันมันแต่จะรู้ผลก่อนเพราะว่ากลุ่ม D เขาเตะก่อนรู้แล้วใครที่หนึ่งใครที่สอง ซึ่งใครที่สองอ่ะโอกาสเจอฝรั่งเศสสูงมากเข้ารอบไปก็จริงครับแต่มีสิทธิ์เจอฝรั่งเศสอ่า <laughs> ตราไก่ นะครับผม เลอเบลอใส่ก็ว่าไปเลอเบลอก็คือ the blue อะไรอย่างเงี้ยคือสีน้ำเงินเลอก็คือ the bleu ก็คือ B L E U ใช่ไหมของภาษาฝรั่งเศสก็คือ blue ก็คือภาษาสีน้ำเงินนะครับ โอเคเดี๋ยวรอดูกันแล้วนะครับว่า จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกันนะครับกลุ่ม C กลุ่ม D รู้ผลแน่นอนกลุ่ม D แต่ก่อนกลุ่ม C แต่ที่หลังช่วงนี้พักก่อนสักครู่นึงครับช่วงหน้ากลับมาพบกับผมต่อช่วงที่สามของ World Cup สองพันยี่สิบสอง mania ep สี่ Matchday สามช่วงนี้พักก่อนสักครู่นึงครับ